สวัสดีและสบายดี เพื่อนๆวันนี้แม่น้องไอติมพามา
นี่นวดที่ล่องเครื่องมือ
พ่อใหญ่หนวดเพิ่นสิล่องเครื่องวันนี้พี่น้อง ล่องเครื่องใหญ่ที่ว่า ตาเพิ่นเอาไปลื้อเอาไปล่างเอาไปยังนะไปล่าง วันนี้สิมาล่องใหม่มื้อนี้ค่ะ ปกติสิปล่อยลงมาจากบนเขาวันนี้มาล่องเครื่อง มาไปเบิ่งนำกันปะ แม่น้องไอติมพาย่างลงไปอยู่ใน ห้องเครื่องที่เฮ้ยน้ำท่วมพี่น้อง แถวนี้น้ำท่วมมิดเลยเห็นแต่หลังคาน้อยเดียว โอ้พญานวด อ๋ออันนี้แผงไฟอันนี้เพิ่นที่ยกขึ้นเทิงค่ะบ่สิถอดออกถอดคอเพิ่นเว้า
เออ เดี๋ยวสิถอดออกเดี๋ยวสินะ ถอดยางได้จักหน่อย
อันนี้ที่ที่ถอดออกนี่เฮ็ดไปได้นี่ค่ะ ตอนที่จะเสียบไฟบ่
สิเสียไฟนี้
อืม
เพราะว่า ตอนนี้มันพ่วงกันอยู่กับเครื่องน้อยนี่นี่ตัวนี้มันเป็นของเครื่องน้อยนี่
อืมเป็นเครื่องง่าย
ใส่เครื่องนี่ ใส่เครื่องนี่ทำเขาจะเปิดเครื่องน้อยนี่เด้อสมมุติมันเปิดเครื่องน้อยแต่ว่าท่านได้เปิดสวิตช์ข้างบนเดี๋ยว ใจเย็นๆเอา ลูกพี่ล็อกยังไงวะนี่
อ่าจะให้เพิ่นนวดเพิ่นนวดนะฮะวิธีเปิดก็เดินเพื่อน พญานวดสิเสียบแล้วบัดนี้ค่ะ ถอดออกแล้วเพื่อนๆ
ใจเย็น อย่าเผาใจห่อน เพราะว่าต้องเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าต้นนาน้ำนี่ต้องลื้อเครื่องนี่ขึ้นข้างบน เดี๋ยวต้องไปเปิดสวิตช์ข้างบนก่อน
วันนี้เพื่อนก็สิได้ลงมาข้างล่างบัดนี้
น้ำเต็ม มานี่ไปหุ่น ตัวนี้จะข้ามข้ามไปฝั่งโน้น ไฟมาแล้ว โอเคระบบ สิเปิดเครื่องใหญ่ มือนี่เทื่อแรก พองวดที่แล้วน้ำมันท่วมนี่ครับท่วมนี่เบิดเลยเลยง่ายสวิตช์ขึ้นข้างบนหาแต่เวลาน้ำท่วมอีกปีที่แล้วนี่สิถอดปลั๊กออกสิลื้อตัวนี้ขึ้นไปเลยเลย พออยู่นี่ เอาด้า เปิดน้ำเนี่ย ต้องเปิดลงดีนะ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ลง เปิดลงบอ พอน้ำ น้ำมันแห้ง น้ำมา จบโอเค
ยังไม่ค่อยได้พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ ให้หัวน้ำอยู่เพื่อนพญาหนวดเพิ่นอันให้เลย เป็นทุเรียนใหญ่ อันนี้เพิ่นก็แต่งกิ่งเพิ่นก็ซอยขนมขะแนงหมดแล้วเพื่อน ไปหนวดบ่ปิดหน้าปิดตาบ่หมดนี่
ที่ที่มันมีตก
แล้วแต่ ไปหนวดเพิ่นโชว์ความหล่อมัน
นี่ข้อนี้มันแตกนี่ มันเดี๋ยวมาถ่อมท่อนี่
มันแตกออก เวลาตัดเนี่ยตัดนั่นนะพี่น้องตัดหญ้ามันก็ทีบางทีมันลอยดินเนาะ ลอยดินมันนี่มันก็ ไปโดนแล้วมันแตก เพื่อนเพื่อน เบิ่งคือหัวแล้วบ่ลูก ตามร้าน ไปหาอย่างมึงหัวน้ำไหมหัวได้แตกมาบอกแม่เด้อเดี๋ยวแม่สิไปรายงานพ่อใหญ่หนวด บรรยากาศเช้าๆเพื่อนๆมื้อนี้แดดบ่ค่อยจ้า แดดบ่ค่อยแห้งเด้อทุกคนเอ้ย
เอ้าหัวน้ำแตก
หัวน้ำแตกพ่อใหญ่หนวดก็หาสมหัวน้ำได้บัดนี้ นี่นี่เครื่องมือพ่อใหญ่หนวดเด้อพี่น้อง หรือว่าเอาเครื่องมือพ่อใหญ่หนวดถ้าเป็น มีผู้ใดทุกอย่างมีของงอขอต่อตรงมีหัวเวียงมีกาว เวลาน้ำแตกน้ำยังก็ไปเอ็น่ะไปวันนี้เขาไปตามเบิ่งก่อน นะ
พอมันแตก
อ๋อ มันแตกอันแตกเหยียบหรือว่าตัดหญ้าใส่
ข้างที่ว่าเหยียบ
อ๋อสร้างผลมาเหยียบ
อือ สำรองก่อน สำรองก่อน
โอ้ตัวนี้ร้อยมันร้อยดินเพื่อนๆ อ้าว เรียบร้อย
สำรองไว้ก่อน
นั่นแหละแม่น้องไอติมก็พามาเบิ่ง
อ๋อให้น้ำ ให้น้ำยำได้กับเปียกยำนั่น
ต้นนี้พร้อมจะออกลูกปีที่แล้วได้หลายบ้านต้นนี้
ตอนนี้ได้เจ็ดสิบโล
อืมปีนี้กะว่าจะเอาเท่าไหร่นี่ หนูต้นนี่ค่ะ
บ่บ่ฮู้แล้วก็แล้วแต่มันสิออกติ
แล้วแต่เพิ่นออก
คิดว่าสิเอาเอาเอาดอกส่วงประมาณนั้นกลางเดือนพฤศจิกา
เดี๋ยวตอนนี้ใบเพิ่นกับบ้านได้นั้นใบบ้านได้แตก ว่าสิ หนวดมันปีนต้นนี้ เขาก็ย่างมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายเนาะอีกฝั่งอัน ต้นทุเรียนที่อยู่แถวริมสระ อยู่ในคันสระนะเขาจะว่าเป็นภาษาบ้านเฮา โอ้ทุเรียนต้นนี่ ปีนี้เป็นจังใดเนาะเพิ่นในหน่วยต้นสิเอาลูกมาเนาะนี่
เสียเอาลูกปีนี้
อ๋อ เพิ่นเพิ่นจะเอาลูกปีแรก
เสียลูกปีนี้
มันสิติดจากลูกเท่านั้นแหละเพื่อนๆพาเบิ่ง
สามสี่ลูกก็บ่ไหวแล้ว
ปีแรกนี่บ่ต้องเอาไว้ลายเอาไว้ลายเดี๋ยวก็ ช็อกแล้วบัดนี้ค่ะทั้งหมดลูกลายได้เพื่อตายซ้ำเพื่อนเลย แปลงนี้สิหกสักหน่อยนี่บ่ได้มาเคลียร์หญ้าเลยพี่น้อง แม่น้องไอติมพามาย่างเบิ่ง เมื่อก่อนแม่น้องไอติมก็มาปลูกทุเรียนแปลงนี่แหละเพื่อน นี่อ่ะ วันนี้แม่น้องไอติมก็พามาเบิ่ง ทุเรียนเนาะมันนี้ให้น้ำพญานให้น้ำก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อ่ะต่อไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งเครื่องกัน เพื่อนต้นนี้เพิ่นกำลัง เป็นหางแง่นี่
พอได้กินดอกเดี๋ยวมันก็ล้นแล้วล่ะ
เพราะว่าต้นเป็นต้นน้อยนะต้นเพิ่นเรืองๆสักหน่อยนึง ถ้ารุ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิจับหน่วยบ่
บ่ต้องรุ่นดอกจังไดก็ล้นอยู่แล้วแหละ
บ่ต้องรุ่นมันบ่ นั่นแหละ เพื่อนมันน้องไอติมกาว แสดงว่าเครื่องใช้ได้แหละเพื่อนๆนี่แม่น้องไอติมขอจบคลิปเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเพื่อนๆโอ้ยตกใจ
เนาะ ตกใจหยัง
ตกใจเจ้าเลยตี
ว้าย ท่วมอยู่เลย
ทำว่าพีมานะพี่น้อง โผล่มาทีหลัง สำหรับมื้อนี้แค่นี้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆสบายดี